วันนี้ผมจะมาเล่า 5 เรื่องที่หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับรางวัล Gold Award ของ YouTube ครับ เรื่องที่1นะครับก็คือป้ายนี้นะครับไอ้ป้ายรางวัลเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย จริงๆมันส่งมาจาก USA เลยนะครับส่งตรงมาจาก USA แล้วก็ส่งไปที่ไหนรู้ไหมส่งไปที่เซินเจิ้นนะครับ น่ะเห็นไหมครับข้อมูลตรงนี้นะครับส่งผ่าน UPS นะครับ ส่งผ่าน UPS ส่งไปที่เซินเจิ้นก่อนจะมาที่ไทยนั่นเองนะครับ ข้อ2นะครับก็คือสิ่งที่มันอันตรายมากๆก็คือไอ้ขอบมนๆตรงนี้นะครับนี่นะครับผมถ่ายให้ดู มันจะเป็นเหล็กนะครับคมมากเลยนะครับผมเคยโดนบาดไปแล้วนะครับอย่าเอานิ้วไปแตะนะครับแนะนำว่าใครได้รางวัลนี้มาให้พยายามฝนข้างๆนี้ให้มันเขาเรียกว่า ลบคมมันด้วยนะครับเพราะว่าอันตรายจริงๆนะครับข้อ3ก็คือไอ้ชื่อช่องนี่นะครับไอ้ชื่อตรงที่อยู่ตรงรางวัลเนี่ย ของผมเนี่ยใส่เป็นชื่อผมแล้วก็ภรรยาเพราะว่าเราช่วยกันทำช่อง ซึ่งใน YouTube เนี่ยตอนที่ redemption นะครับใส่ redemption code เนี่ยเขาจะให้เราตั้งชื่อนะครับช่องของเราซึ่ง ยังไงก็ต้องใส่นะครับแต่ว่าจะใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้อาจจะไม่ต้องเป็นชื่อช่องของเราก็ได้เป็นชื่อที่เราอยากจะใส่บันทึกไว้เป็นที่ระลึกอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายรางวัลนี้มันก็มาตั้งที่บ้านเราอยู่ดีนะครับ อย่างที่4นะครับก็คือรางวัล YouTube เนี่ยมันหนักกว่าที่เราคิดนะครับ ตอนที่เราเห็นเราอาจจะรู้สึกว่ามันเบาๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันหนักประมาณ 2.25 กิโลเลยนะครับค่อนข้างหนักทีเดียว อีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่าไอ้สติกเกอร์ตรงนี้นะครับมันหลุดออกง่ายมากนะครับด้านหน้าเนี่ยถ้าเราเก็บไว้ในพื้นที่ที่ร้อนๆหรือชื้นๆนะครับตรงนี้มันจะหลุดออกง่ายนะครับแนะนำว่าให้เอากาวยาฮูอะไรนะครับทาเอาไว้ นั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่นะครับแล้วก็จะมีรู2รูแบบนี้นะครับ ให้เอาไว้ไปเจาะผนังนะครับตอนนี้ก็เลอะเทอะหมดแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อ5ก็คือว่าคนที่ดีใจที่สุดนะครับสำหรับรางวัลนี้ ไม่ใช่คนในครอบครัวนะครับแต่ว่าเป็นคนที่เอากล่องนี้มาส่งให้เรานะครับเพราะว่ากล่องมันใหญ่มากนะครับแล้วก็มาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่เบิ้มอย่างนี้เลยนะครับน้องที่มาส่งเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะครับเขามาชะเง้อชะแงแล้วก็ถามว่าพี่ทำช่องอะไรครับพี่ทำช่องอะไรครับพี่นะครับก็คือตื่นเต้นมากกว่าคนในครอบครัวเราอีกนะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยนะครับมีจริงๆจะมี certificate 1อันนะครับผม ก็เป็นกล่องสวยนะครับเอาไว้ตั้งโชว์ได้ นะครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ 5 เรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับ Gold Award ที่ผมไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเลยนะครับก็ทำให้หลายคนได้รู้จักรางวัล Gold Award ของทาง YouTube มากขึ้นนะครับ แล้วก็พบกับคลิปอย่างนี้ได้ใหม่ทางช่อง Creative Rich คิด สร้าง เงินนะครับ